เขียวแบบนี้แหละค่ะ นะคะกรองเอาแบบละเอียดเนาะค่ะแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆเนาะ ปั่นแล้วก็ไปกรองแบบนี้แหละค่ะมันก็สิได้เป็นเนื้อแป้งละเอียดเนาะค่ะ นี่แหละค่ะกรองแบบนี้ ถ้าเราค่อยๆเติมค่อยๆนวดไปมันก็สิพอดีเนาะค่ะเวลาเราปั่นแล้วกรองแล้วเนาะค่ะ เนื้อแป้งละเอียดแบบนี้ นี่แหละค่ะ จาก การใส่น้ำเราก็เติมไปเรื่อยๆเนาะค่ะเพราะว่า ถ้าเราใส่เทื่อเดียวโลดมันก็สิเหลวเกินไปเนาะค่ะพี่น้อง จากนั้นเราก็เอาไปผสมกับแป้งข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง เพื่อให้แป้งนุ่มแล้วก็เนื้อขนมมันก็สิเนียนเนาะค่ะ เพราะว่าสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยายไล่แฟนเพจค่ะ มื้อนี้ยายสิพาพี่น้องมาเฮ็ดขนมหมกหรือขนมเทียนเนาะค่ะ ยายใส่ข้าวเหนียวดำไป เพื่อให้เอ่อเนื้อขนม เฮามันสิ บ่ได้จืดเกินไปนะคะพี่น้องให้มันหวานปลาแล่มเนาะค่ะ หวานนิดๆเนาะแล้วก็ผสม ให้เข้ากันก่อนที่สิใส่น้ำค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะเพราะว่าเวลาเราสามสิบนาทีมันก็สุกมันก็สิได้เนื้อขนมแบบนี้แหละค่ะ แซ่บๆหอมๆขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อจ้า มากินห่อไปเทื่อเฮาสิแล้วมันก็สิ พอดีเนาะค่ะบ่บ่บ่แม่นว่า เฮ็ดแข็งๆไว้แล้วมันก็สิแห้งเกินไปเนาะค่ะ ขนมนำกันเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้าเนาะ ก็เป็นหนึ่งค่ะส่ำนี้ล่ะค่ะ หนึ่งก็บ่ใช้เวลาโดนดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าแป้งมันบางอยู่แล้วเนาะค่ะ ประมาณค่ะ เฮ็ดใบตองเป็นกล้วยแล้วก็ห่อ วิธีห่อก็ง่ายแสนง่ายล่ะค่ะพี่น้องนี่แล้วก็แล้วแล้ว เพื่อให้เอ่อเนื้อขนม เฮามันสิ บ่ได้จืดเกินไปนะคะพี่น้องให้มันหวานปลาแล่มห่อไปเทื่อเฮาสิแล้วมันก็สิ พอดีเนาะค่ะบ่บ่บ่แม่นว่า เฮ็ดแข็งๆไว้แล้วมันก็สิแห้งเกินไปเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะนวดจนได้แป้งลักษณะแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง นะคะนุ่มๆเนาะค่ะ เพราะว่าเวลาเฮาค่ะ เฮ็ดใบตองเป็นกล้วยแล้วก็ห่อ วิธีห่อก็ง่ายแสนง่ายล่ะค่ะพี่น้องนี่แล้วก็แล้วแล้วห่อไปเทื่อเฮาสิแล้วมันก็สิ พอดีเนาะค่ะบ่บ่บ่แม่นว่า เฮ็ดแข็งๆไว้แล้วมันก็สิแห้งเกินไปเนาะค่ะ ก็สิได้เป็นเนื้อแป้งละเอียดเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะกรองแบบนี้ สามสิบนาทีมันก็สุกมันก็สิได้เนื้อขนมแบบนี้แหละค่ะ แซ่บๆหอมๆขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อจ้า มากินเนื้อนุ่มแล้วก็เนียนเนาะค่ะ ยายก็ผสมแป้งข้าวเหนียวประมาณสองขีดแล้วก็แป้งมันครึ่งกิโลค่ะพี่น้อง แล้วนะคะแล้วก็สิได้เนื้อแป้งแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง เนื้อนุ่มแล้วก็เนียนเนาะค่ะ ยายก็ผสมแป้งข้าวเหนียวประมาณสองขีดแล้วก็แป้งมันครึ่งกิโลค่ะพี่น้อง แล้วเนาะ ก็เอาไปนึ่งค่ะส่ำนี้ล่ะค่ะ นึ่งก็บ่ใช้เวลาโดนดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าแป้งมันบางอยู่แล้วเนาะค่ะ ประมาณเวลาเราปั่นแล้วกรองแล้วเนาะค่ะ เนื้อแป้งละเอียดแบบนี้ นี่แหละค่ะ จากนะคะแล้วก็สิได้เนื้อแป้งแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยายไล่แฟนเพจค่ะ มื้อนี้ยายสิพาพี่น้องมาเฮ็ดขนมหมกหรือขนมเทียนเนาะค่ะ ยายใส่ข้าวเหนียวดำไปสิได้เป็นเนื้อแป้งละเอียดเนาะค่ะ นี่แหละค่ะกรองแบบนี้ นี่แหละค่ะเนื้อมันก็สินุ่มๆแบบนี้เนาะค่ะ จากนั้นก็เอาใบตองมาทาน้ำมันค่ะพี่น้องเพื่อบ่ให้ตัวแป้งมัน ติดกับใบตองเนาะค่ะเวลาสิได้เป็นเนื้อแป้งละเอียดเนาะค่ะ นี่แหละค่ะกรองแบบนี้ เวลาเราปั่นแล้วกรองแล้วเนาะค่ะ เนื้อแป้งละเอียดแบบนี้ นี่แหละค่ะ จากสิได้เป็นเนื้อแป้งละเอียดเนาะค่ะ นี่แหละค่ะกรองแบบนี้ การใส่น้ำเราก็เติมไปเรื่อยๆเนาะค่ะเพราะว่า ถ้าเราใส่เทื่อเดียวโลดมันก็สิเหลวเกินไปเนาะค่ะพี่น้อง ขนมนำกันเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้าแต่ผสมกับข้าวไรเบอรี่ค่ะพี่น้อง แล้วก็เอามาปั่นค่ะ ใส่เครื่องปั่นบดให้มันละเอียดแล้วก็เอาไปกรองเนาะค่ะในจากนั้นเราก็เอาไปผสมกับแป้งข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง เพื่อให้แป้งนุ่มแล้วก็เนื้อขนมมันก็สิเนียนเนาะค่ะ เพราะว่าเนาะค่ะ หวานนิดๆเนาะแล้วก็ผสม ให้เข้ากันก่อนที่สิใส่น้ำค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะเพราะว่าเวลาเราห่อไปเทื่อเราสิแล้วมันก็สิ พอดีเนาะค่ะบ่บ่บ่แม่นว่า เฮ็ดแข็งๆไว้แล้วมันก็สิแห้งเกินไปเนาะค่ะ ขนมนำกันเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้าเนาะค่ะ หวานนิดๆเนาะแล้วก็ผสม ให้เข้ากันก่อนที่สิใส่น้ำค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเวลาเราห่อไปเทื่อเราสิแล้วมันก็สิพอดีเนาะค่ะบ่บ่บ่แม่นว่าเฮ็ดแข็งแข็งไว้แล้วมันก็สิแห้งเกินไปเนาะค่ะ สามสิบนาทีมันก็สุกมันก็สิได้เนื้อขนมแบบนี้ล่ะค่ะ แซ่บๆหอมๆขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อจ้า มากิน นี่ล่ะค่ะนวดจนได้แป้งลักษณะแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง นะคะ นุ่มๆเนาะค่ะ เพราะว่าเวลาเราสามสิบนาทีมันก็สุกมันก็สิได้เนื้อขนมแบบนี้ล่ะค่ะ แซ่บๆหอมๆขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อจ้า มากิน การใส่น้ำเราก็เติมไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เพราะว่า ถ้าเราใส่เทื่อเดียวโลดมันก็สิเหลวเกินไปเนาะค่ะพี่น้อง เรากินมันก็สิได้สะดวกเนาะ จากนั้นก็ไปห่อค่ะพี่น้อง ปั้นมาก้อนหนึ่งแล้วก็ แผ่ออกเนาะค่ะ ให้แป้งบางๆเนาะก็น้ำตาลทรายอีกประมาณ สามช้อนนี่ล่ะค่ะ เนาะ ก็เอาไปนึ่งค่ะส่ำนี้ล่ะค่ะ นึ่งก็บ่ใช้เวลาโดนดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าแป้งมันบางอยู่แล้วเนาะค่ะ ประมาณ นี่ล่ะค่ะนวดจนได้แป้งลักษณะแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง นะคะ นุ่มๆเนาะค่ะ เพราะว่าเวลาเรากินมันก็สิได้สะดวกเนาะ จากนั้นก็ไปห่อค่ะพี่น้อง ปั้นมาก้อนหนึ่งแล้วก็ แผ่ออกเนาะค่ะ ให้แป้งบางๆเนาะก็น้ำตาลทรายอีกประมาณ สามช้อนนี่ล่ะค่ะ เนาะค่ะ หวานนิดๆเนาะ แล้วก็ผสม ให้เข้ากันก่อนที่สิใส่น้ำค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเวลาเราใส่ นะคะเดี๋ยวก็สิได้เนื้อแป้งแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เนื้อมันก็สินุ่มๆแบบนี้เนาะค่ะ จากนั้นก็เอาใบตองมาทาน้ำมันค่ะพี่น้องเพื่อบ่ให้ตัวแป้งมัน ติดกับใบตองเนาะค่ะ เวลาเวลาเราปั้นแล้วกรองแล้วเนาะค่ะ เนื้อแป้งละเอียดแบบนี้ นี่แหละค่ะ จาก เฮ็ดใบตองเป็นกล้วยแล้วก็ห่อ วิธีห่อก็ง่ายแสนง่ายล่ะค่ะพี่น้องนี่แล้วก็แล้วแล้ว เพื่อให้เอ่อเนื้อขนม เรามันสิ บ่ได้จืดเกินไปนะคะพี่น้องให้มันหวานปลาแรมกับน้ำตาลทรายอีกประมาณ สามช้อนนี่ล่ะค่ะ นะคะเดี๋ยวก็สิได้เนื้อแป้งแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง จากนั้นเราก็เอาไปผสมกับแป้งข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง เพื่อให้แป้งนุ่มแล้วก็เนื้อขนมมันก็สิเนียนเนาะค่ะ เพราะว่าเนื้อนุ่มแล้วก็เนียนเนาะค่ะ ยายก็ผสมแป้งข้าวเหนียวประมาณสองขีดแล้วก็แป้งมันครึ่งกิโลค่ะพี่น้อง แล้วเนาะค่ะ หวานนิดๆเนาะแล้วก็ผสม ให้เข้ากันก่อนที่สิใส่น้ำค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะเพราะว่าเวลาเราถ้าเราค่อยๆเติมค่อยๆนวดไปมันก็สิพอดีเนาะค่ะ ถ้าเราค่อยๆเติมค่อยๆนวดไปมันก็สิพอดีเนาะค่ะใส่น้ำแล้วแป้งมันก็สิได้เข้ากันทั่วถึงเนาะค่ะ นะคะ เฮ็ดเป็นหลุมไว้แล้วก็เอาน้ำใส่เนาะ นะคะแล้วก็สิได้เนื้อแป้งแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง เนื้อนุ่มแล้วก็เนียนเนาะค่ะ ยายก็ผสมแป้งข้าวเหนียวประมาณสองขีดแล้วก็แป้งมันครึ่งกิโลค่ะพี่น้อง แล้วเวลาเราปั่นแล้วกรองแล้วเนาะค่ะ เนื้อแป้งละเอียดแบบนี้ นี่แหละค่ะ จากนี่แหละค่ะเนื้อมันก็สินุ่มๆแบบนี้เนาะค่ะ จากนั้นก็เอาใบตองมาทา